สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บ แซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มากินมาแซ่บกับแม่ย่าเด้อบัดนี้เด้อมื้อนี้แม่ย่าได้คอหมูย่าง คอหมูย่าง1 กิโลพี่น้อง มาบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว <laughs> พี่น้องทั้งอยู่ต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกว่าแม่นหยังได้พี่น้องอยากหัวหลาน อยากหัวหลาน เห็นยาไทยอันคลิปกับมาอัน มากินมาแซ่บนำย่าเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก่อนสิกินสิแซ่บก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่ย่าพาแซ่บนำแน่เด้อค่ะเด้อพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปนำเพิ่น หลายๆคลิปไปในภายภาคหน้าจ้า บ่ทันฝึกถึงฟังถึงฝันกะ สู่ไปนี่ละพี่น้อง คอหมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่ว บักน้ำจิ้มแจ่วบักพริกป่นใส่ข้าวคั่วใส่บักนาวหอมๆพี่น้อง มากินกันเลยจ้า แซ่บ บักลิ้นฟ้าก็ยังส่งอัน อ่อนๆ ครับ ครับผม คอหมูย่างกิโลหนึ่ง มะนาวลูก แซ่บแซ่บพี่น้อง ครับ
หนูมากินน้ำลูก
บักองุ่นไข่ปลาก็แซ่บหวานดีอยู่
เอ๊ะทำทำไม ป้าออกไปป้าออกไปจากครัวป้า ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงหลาน มีเสียงรบกวน ขอโทษขออภัยหลายๆปิดประตูไว้ซะละ
ไปไป
คอหมูย่าง พามากินคอหมูย่าง1 กิโล กะหล่ำกะกรอบดี อันน้องฟ้า กินสดก็แซ่บ เฮาสิลวก เฮาสิเผาไฟเนาะพี่น้องเนาะก็แซ่บ คอหมูย่างย่างใหม่ๆฮ้อนๆ นุ่มดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าคันเฮาเอาเป็นข้อหมูเนาะมาย่างเนาะ ถ้าเป็นพวกเนื้อแดงเนื้อสะโพกเนื้อหยังมันสิบ่แซ่บเลยพี่น้อง สันนอกบ่แซ่บต้องแม่นสันคอ ตั้งไว้กิโลหนึ่ง ให้เราจะกินมาพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อบัดนี้ เฮ็ดข้าวหมูย่างจังบักกิโล อย่างพวกก็แซ่บแซ่บ หนวดผักก็แซ่บพี่น้อง มักไข่ปลาก็แซ่บดีอยู่ มันบ่มีใน น้องกินหมูย่างกับ แจ่วส้มๆเผ็ดๆบัดนี้ก็ไปกินบักองุ่นหวานๆ คือจังเข้ากันดีแท้ล่ะพี่น้อง สิตั้งซื้อคลิปจังไหนละบัดเนี่ย แซ่บ กะหล่ำก็กรอบกรอบ บักลิ้นฟ้าก็อ่อนดีดี ถ้าบ่อ่อนมันก็บ่แซ่บนะพี่น้องนะมัน บัดยามเฮายำนี่มันสิเหนียวมันสิหยาบ บักเขือเทศนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่หั่นดอกคอหมูก็ได้ ว่าสิบ่ซอยมา ว่าสิถามมาซอยใส่กล่อง ที่แรกว่าสิกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวย่าจ๋าหนึ่งอยู่บ่ทันแล้ว แล้วบ่ได้กิน แซ่บเนาะกินสาวเดียว แมงวันก็อยากนำสู่คลิปเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อค่ะ อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อเพราะได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปคลิปนี้อิ่มแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า